สำหรับคนที่มีอายุเยอะขึ้นนะครับหรือว่าตั้งแต่ประมาณ 40 บวกขึ้นไปนะครับต้องบอกว่าโดยปกติแล้วการเผาผลาญของร่างกายเนี่ยจะลดลงตามลำดับเรื่อยๆนะครับซึ่งการเผาผลาญของร่างกายลดลงเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะคุณจะลดหรือเปล่า คุณจะลดไวหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องบอกว่าตัวนี้สารสกัดของเราเนี่ยจาก Dr.Jel LF ตัวนี้นะครับเป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วน 100% นะครับรวมสมุนไพรฮังกลัสทั้งหมด 9 ชนิดด้วยกันนะครับซึ่งอยู่ในศาสตร์ตำรายาของจีนนะครับซึ่งเป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนผสมฤทธิ์เย็นครับรวมกันเป็นสมุนไพรฤทธิ์อุ่นครับซึ่งจะปรับระบบสมดุลของร่างกายเราครับให้เผาผลาญได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับร่างกายคุณจะจัดการกับแคลอรี่ในร่างกายของคุณเองนะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่เหมือนกับการที่คุณไปรับประทานยาแล้วลงเลย หยุดหิวเลย กดประสาทเลย ไม่มีตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์แบบนั้นแน่นอนนะครับและที่สำคัญคือตัวนี้เมื่อเรากินไปเรื่อยๆ ต่อเนื่องครับเราจะลงไปอย่างเรื่อยๆ แบบถาวรโดยที่เราไม่มีการ yoyo effect กลับมานะครับและที่สำคัญคือตัวนี้เรามีเอกสิทธิ์รองรับ และมีงานวิจัยฉบับเดียวของเราเลยนะครับซึ่งทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยครับสามารถทำให้คุณเนี่ยคุมหิวได้ดีขึ้น อิ่มนานได้ดีขึ้นนะครับและที่สำคัญคือน้ำหนักคุณเนี่ยจะลดลงอย่างปลอดภัยและลดลงได้ดีแน่นอนครับอย่าลืมนะครับตัวนี้ฝากไว้นะครับ1กล่อง 490 บาทครับ1แถม 2 ในราคา 999 บาทครับ2แถม 4 ครับในราคา 1,900 บาท และ 4 แถม 8 ครับอยู่ที่ 1,000
4แถม8 2,750 1 2 3เริ่ม
เดี๋ยวนะ
4แถม
สี่สี่เอ้ยไม่ใช่4แถม8 3แถม6
3แถม6
และ 3 แถม 6 นะครับ อยู่ที่ราคา 2,750 บาทครับ ที่สำคัญส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ ไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นครับ รีบทักมาหาผู้เชี่ยวชาญด้านล่างนี้เลยครับ รอให้คำตอบกับคุณอยู่ครับ